อี พี หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้
สวัสดีค่ะ เด็กๆ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคมนะคะ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เราจะเรียนกันที่หน่วยกิจวัตรประจำวันและการระวังอันตรายค่ะ เรื่องกิจวัตรประจำวันมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ในแต่ละวันนะคะ เราก็จะทำกิจกรรมต่างๆมากมายเลยค่ะ และบางกิจกรรมนะคะ เราก็จะทำซ้ำๆกันในทุกวันนะคะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะคะ เราเรียกว่ากิจวัตรประจำวันค่ะ กิจวัตรประจำวันมีอะไรกันบ้าง ตามอุ้มไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และข้อที่หนึ่งนะคะ หลังจากที่เราหลับแล้ว กิจกรรมแรกของวันก็คือการอะไรคะเด็กๆ ค่ะ ตื่นนอนใช่ไหมคะ และต่อมาค่ะ ข้อที่สอง หลังจากเด็กๆตื่นนอนแล้วเด็กๆต้องลุกไปทำอะไรคะ อ่า ลุกไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันให้เรียบร้อยค่ะ และต่อไปข้อที่สามค่ะ หลังจากเด็กๆอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วเด็กๆต้องทำไมคะ อ่า แต่งตัวสวมเสื้อผ้า เสื้อและกางเกงให้เรียบร้อย เด็กๆแต่งตัวกันเองเป็นหรือยังเอ่ย อ่า เด็กๆต้องเริ่มฝึกแต่งตัวด้วยตัวเองนะคะ อาจจะมีคุณพ่อคุณแม่ช่วยบ้าง อ่า และต่อไปข้อที่สี่ หลังจากเราแต่งตัวเสร็จแล้วเราก็ไปทำอะไรคะ อ่า รับประทานอาหารกับคุณพ่อคุณแม่ หลังจากรับประทานอาหารแล้วช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บโต๊ะเก็บจานล้างจานด้วยนะคะ และสุดท้ายข้อที่ห้าค่ะ หลังจากแต่งตัวแล้วถ้าจันทร์ถึงศุกร์เด็กๆต้องไปไหนคะ อ่า ไปโรงเรียนนั่นเอง และบทเรียนนี้ทำให้เด็กรู้ว่ากิจวัตรประจำวันในแต่ละวันก็คือการทำความสะอาดร่างกายค่ะ ตั้งแต่ตื่นนอนเลยค่ะ แล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำแต่งตัวรับประทานอาหารแล้วก็ไปโรงเรียนค่ะ ไปชมคลิปสอนการบ้านวิชาภาษาไทยกันเลยค่ะ